เรียนคณะกรรมการประเมินผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน โดยการนำของผู้อำนวยการดำรงวิไลลา ดังนี้ โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 292 หมู่ 6 บ้านอนามัย ตำบลหนองกุงใหญ่ อำเภอกระนวน กลุ่มโรงเรียนกระนวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 โดยมีพื้นที่เขตบริการ 4 หมู่บ้าน คือหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 9 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนในปีการศึกษา 2564 จำนวน 230 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ ภายใต้การนำของผู้อำนวยการดำรงวิไลลา มีหลักการจัดคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในปีการศึกษา 2564 โดยมีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ เน้นคุณธรรมนำกีฬา น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมด้วยเทคโนโลยี ภาคีส่วนร่วม ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน พร้อมทั้งนำจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกำหนดเป้าหมาย การพัฒนาคนในทุกมิติ และทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม โดยมีพันธกิจ 4 ด้าน ดังนี้ 1. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้มีคุณภาพ 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง 3. จัดระบบบริหารจัดการในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการศึกษาได้ครอบคลุมนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสพฐ 4 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านความปลอดภัย โดยพัฒนาโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของครูและนักเรียน จากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ รวมทั้งตัวบุคคล ส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างภูมิคุ้มกัน การรู้เท่าทันเทคโนโลยี ในการดำรงชีวิตวิถีใหม่ 2. ด้านโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ โอกาสและความเท่าเทียมในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ให้กับนักเรียนทุกคน รวมถึงผู้มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ต่างๆ 3. ด้านคุณภาพ โรงเรียนมีมาตรฐานการติดตามคุณภาพการศึกษา ด้วยระบบการประกันคุณภาพภายใน มีแผนงาน โครงการ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรในโรงเรียน มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการพัฒนาด้านระบบการเรียนการสอน โดยมีการวิจัยในชั้นเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีโครงการพิเศษสำหรับนักเรียนชั้นมัธยม โดยส่งเสริมด้านดนตรี และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 4. ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเข้าร่วมการประเมินเพื่อจัดตั้งเป็น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา หรือสรร ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 โดยจัดเป็นฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน 11 ฐานการเรียนรู้ โดยบูรณาการให้สอดคล้องกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนชุมชนหนองกุงใหญ่ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ขอบคุณค่ะ